วัวเดินซ้ายนะ วัวเดินซ้ายระวังวัวเดินซ้าย วัวเดินซ้ายนะ กลุ่มหลังไหลกลุ่มหลังกำลังไล่ขึ้นมาอยู่นะกลุ่มหลังไล่ขึ้นมาอยู่นะ ตอนนี้กลุ่มหน้าทิ้งห่างกลุ่มหลังหนึ่งร้อยเมตรนะ หนึ่งร้อยเมตรแล้วนะหนึ่งร้อยเมตรนะตอนนี้ กลุ่มหลังกำลังไล่กันมาเพิ่มอีกสองสองลำนะครับไล่กันมานะครับ มาใหม่อีกสองลำนะครับ เดี๋ยวเราจะย้อนไปดูกลุ่มหลังแล้วค่อยมาไล่กลุ่มหน้าใหม่นะครับ หนีนะครับยิงอย่างเดียวเลยนะครับ ความเร็วที่สี่สิบแปดนะครับ ไปกันอย่างเดียวครับ โอ้โห ตอนนี้กำลังไล่กลุ่มหน้าอยู่นะครับกลุ่มหลังไล่กลุ่มหน้าอยู่ครับ รถจอดซ้าย รถจอดซ้าย ทางภาพนะรถทางภาพของเรานะครับ อันนี้กลุ่มที่สองนะครับที่ชมอยู่นี่กลุ่มที่สองนะครับ กลุ่มแรกอยู่ด้านหน้านะครับ อยู่ห่างกันประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับ นะครับรถหมดแล้วนะครับ โอ้เร็วมากนะครับตอนนี้เร็วที่สี่สิบห้านะครับ สี่สิบห้าเนี่ยยาวกลุ่มสองครับ ซ้ายระวังซ้ายระวังซ้ายซ้ายซ้าย ซ้ายน้ำนะซ้ายน้ำซ้ายน้ำซ้ายน้ำ ความเร็วสี่สิบเก้านะครับตอนนี้ลากกันอยู่ความเร็วสี่สิบเก้า ใกล้กลุ่มหน้าออกมาแล้วนะครับห่างจากกลุ่มหน้าห้าสิบเมตร นะครับ หนึ่งร้อยเมตรตอนนี้เหลือยี่สิบเมตรแล้วนะครับ โอ้โหข้างหลังมาแผงใหญ่นะครับดูข้างหลังครับ โอ้โหข้างหลังมาเต็มเลยครับเต็มถนนเลยนะครับ โอ้ย เอาแล้วกลุ่มหน้ามาติดแล้วนะครับกลุ่มหลังมาเพิ่มอีกสามนะครับมาติดแล้วนะครับ หลังก็มาแล้วนะครับอยู่ห่างจากหนึ่งร้อยเมตรเป็นห้าสิบเมตรนะครับ เดือดผุดครับเดือดผุดนะครับ เราอยู่มาดูผู้นำนะครับ หัวลากครับหัวลาก หัวลากอยู่ตอนนี้นะครับ นี่ก็กลุ่มมาติดกันแล้วนะครับ รถช่างภาพไปก่อนแล้ว รถช่างภาพวิ่งอยู่นู่นนะครับ เยี่ยวเจ็บตัวไปหมดแล้วเดี๋ยวนี้ ตั้งตั้งลำใหม่ครับตั้งลำใหม่ก่อน เดือดผุดครับเดือดผุด โอ้ตอนนี้มาติดกันหมดแล้วนะครับเป็นรวมกลุ่มใหญ่เหมือนเดิมแล้วนะครับ เดือดเหมือนเดิมนะครับผุดผุด เดือดผุดนะครับเดือดผุดนะครับ พี่ที่ส่งข้อความมาผมไม่ได้อ่านต้องขออภัยนะครับ เรื่องอะไรตอนนี้ไม่สามารถอ่านได้นะครับความเร็วจักรยานเร็วเกินนะครับ เอี้ยวตัวลงไปมองไม่ได้เลยนะ โอ้รถหลังก็ไม่มีครับโอเคครับ สวัสดีผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ ซ้ายนะซ้ายซ้ายซ้ายระวังซ้าย กลุ่มหลังไล่กันมาติดเหมือนเดิมแล้วนะครับ มาแล้วกลุ่มหลังมาติดเหมือนเดิมแล้วนะครับ รวมกันแปดเป็นแปดสิบลำเหมือนเดิมนะครับ โอ้ยไล่กันอย่างเดียวนะครับไล่กันมันเลยนะวันนี้นะครับ เดือดผุดเลยนะครับ สุดติงครับสุดติงครับ คนภาคกันเหนื่อยนะคนภาค มาแล้วนะครับยิงมาแล้ว